Fishing poles and swimming holes with pretty girls out lying in.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่ด้วยกันในคลิปนี้นะครับที่สถานีรถไฟลพบุรี สถานีรถไฟในเส้นทางรถไฟสายเหนือ จังหวัดแรกเชื่อมต่อกับภาคกลางนะครับ วันนี้นะครับพามาดูเทคโนโลยีการจำหน่ายตั๋วที่สถานีรถไฟลพบุรีแห่งนี้นะครับ ซึ่งถือว่าสถานีรถไฟลพบุรีเนี่ยเป็นสถานีรถไฟต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันนะครับสถานีรถไฟลพบุรีได้ทดลองนำเทคโนโลยีการจำหน่ายตั๋วในรูปแบบ Drive Thru Ticket นะครับ ก็คือการบริการแบบครบวงจรในเรื่องของการจำหน่ายตั๋ว จองตั๋วง่ายจ่ายเงินออนไลน์ไม่ต้องลงจากรถนี่นะฮะ นี่มีป้ายโฆษณาที่สถานีรถไฟลพบุรี ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบสถานีรถไฟแห่งแรกที่มีบริการแบบนี้นะฮะ คล้ายๆกับเวลาเราไปขนส่งนะฮะ เลื่อนล้อต่อภาษีอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ โดยขับรถเข้ามาบริเวณนี้นะครับ ที่จะมีป้ายเขียนว่า Drive Thru Ticket แล้วก็นำรถมาจอดบริเวณ ตู้จำหน่ายตั๋วนะครับ จะมีพนักงานบริการสแตนบายอยู่ตลอดเวลานะครับ และนี่ก็คือบริเวณที่เป็นช่องจำหน่ายตั๋ว Drive Thru Ticket นะครับ สามารถจองตั๋วออนไลน์ จองตั๋วล่วงหน้า แล้วก็จ่ายเงินออนไลน์ได้ที่นี่จบในที่เดียวนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของสถานีรถไฟลพบุรี Drive Thru Ticket แห่งแรกในประเทศไทยครับ